สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่คอนเทนต์ของเกม Ragnarok กันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ตัวแนวทางอุปกรณ์สวมใส่นะครับหรือว่าตัวเนื้อหาที่เป็นในส่วนของแนวทางนะครับการอัพ skill การเล่นนะครับนิดๆหน่อยๆเนาะของตัวละคร Paladin กันนะครับทำไมต้องเป็น Paladin ใช่ไหมคือผมเนี่ยไม่ได้มีตัวละครเยอะนะครับผมไม่ได้เล่นแบบสวิชหลายอาชีพเหมือนที่เราแชร์ Wizard Ghost กันไปใช่ไหม Paladin ตัวนี้เนี่ยเป็น Paladin ของเพื่อนผมเองนะครับของก๊อฟที่ต้องพูดใช้คำว่าเป็นตัวแบกในกิลด์คนหนึ่งเลยนะครับทั้งแบกแบบ dungeon แบก war อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะ Paladin สายนี้เนี่ยมันเป็นสาย พี วี อี ซะส่วนใหญ่นะครับล่าบอสตีมอนฟาร์มมอนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็เพียงพอที่จะแบบจะทำ damage ในในการลงแบบ พี วี พี ได้บ้าง หรือว่าไปลงแบบใน guild war ได้บ้างนะครับซึ่งก็คือก็ทำ damage ได้ประมาณนึงคือเราแบบเทียบกับตาลไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าแนวทางนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะพอทำตามได้แล้วก็แบบผมเชื่อว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งเลยอะ Paladin เพราะว่า damage หลักมาจากตัวนี้ด้วยมากๆเลยเราเราไปทำคอนเทนต์นะทั้งการแทงบอสทั้งการยืนแทงยืนชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวตัวละครนี้อัพ status ยังไงใช้ item อะไร skill ยังไง rune ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับถ้าชอบผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับเพราะ เอ็ม วี พี เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับซึ่งตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ในส่วนของอย่างแรกก่อนเนาะนะครับในส่วนของ status ตัวละครกันหน่อยไหมนะครับคือตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เราอัพ strength อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ AGI แปดสิบ Vit สามสิบ Int แปดสิบ แล้วก็ Luck สี่สิบเอ็ด นะครับคือตัว Paladin นะครับตัว Royal Guard ที่เป็นสาย Overband เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันจะใช้ค่า Magic Attack นะครับในการโจมตีนับเป็น damage ด้วยนะครับก็เลยเป็นอัพตัวละครเนี้ยอัพเป็น Int เข้ามาพอสมควร แต่ว่าจริงๆอ่ะในในช่วงต้นเกมหรือว่าแบบในช่วงที่แบบเรากำลังปั้นใหม่ๆ ตอนที่แบบเรายังมีรี status ให้ได้รีฟรีอ่ะเราสามารถอัพ DEX เพื่อให้ skill โดนได้นะ เพราะว่าตัว Instant นะครับที่เราจะใช้ Instant Slash เนี่ยหรือว่า Overband เนี่ยมันจะต้องมีค่าฮิตพอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยครับ Paladin ตัวเนี้ยนะครับก็มีการสวิชไปเล่นอาชีพอื่นมามาพอสมควรเหมือนกันนะครับเนี่ยให้ดูก่อนมี status ของพวก Luck พวก Int พวกนี้นะครับพอสมควรเนาะเนี่ยอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามันมี status อื่นเสริมนะครับที่อยู่ใน stat นิดนึงนะครับแล้วก็สมุดเนี่ยก็มีแบบไม่ได้เยอะมากนะนะครับก็มีประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้น้อยแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับทีเนี้ย status อย่างที่เห็นเนาะเราอัพกันไว้ที่ประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านของ skill นะครับตัวละครนี้นะถ้าเราจะย้อนกลับไปตั้งแต่เป็น Swordsman เลยนะครับก็จะมี Bash นะครับ Magna Break เวลห้าเนาะ Provoke กับ Endure นะครับแล้วก็มี Increase นะครับ เอช พี นะครับที่เอาไว้เอาไว้เด้งเลือดนะครับเอาไว้แบบว่าเด้งเลือด ซึ่งแบบมันจะเป็นการเพิ่มการฟื้นฟูเลือดเนาะนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นพวกของ Provoke กับ Endure นะครับแล้วก็ Magna Break นะครับแล้วก็ Increase เนี่ยก็อาจจะอัพสิบก็ได้หรือ สิบห้า ก็ได้นะแต่ว่าโดยโดยรวมแล้วตัวละครนี้อัพแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนที่เป็น Crusader เนี่ย skill สำคัญก็จะมีในส่วนของ Spear Mastery นะครับแล้วก็สำหรับผมก็คือ Spear Quicken นะครับแล้วก็ skill ขี่เป็ดทั้งหลายทั้งแหล่นะครับสี่ skill นี้เนาะเราสามารถไปอัพ Auto Guard เพิ่มเติมได้ไปอัพ Divine Protection เพิ่มเติมได้นะครับคือมันมันมี skill ทางผ่านที่ต้องอัพแหละนะครับแต่ตัวละครนี้นะอัพแบบนี้เลยนะครับซึ่งตัว Spear Quicken ในช่วงต้นต้นๆก็ใช้ในการเก็บเวลได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ย skill มันไม่ได้มีเยอะนะครับ แล้วก็ตอนที่เริ่มเป็น Paladin เนี่ยก็จะอัพมาในส่วนของตัว Reflex Shield นะครับแล้วก็ Retribution นะครับสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ เพราะเจ้าตัว Retribution เนี่ยมันเป็นการเพิ่ม Attack นะครับให้กับตัวละครเราเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะมี rune ที่เราต้องใช้นะครับในการอัพเสริม damage ตรงนี้เข้าไปอีกนะเห็นปะเนี่ยบวก Attack ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เอ่อ Provise นะครับก็อัพได้นะครับแล้วก็มี Bliss นะครับแล้วก็มี Fate นะครับที่ สอง อันนี้ผมว่าก็จำเป็นเหมือนกันนะครับส่วน skill ตอนที่เป็น Royal Guard นะครับอันนี้เนี่ยสำคัญสุดๆ ก็จะมี Spear Thrust นะครับที่จะเพิ่ม damage ตอนที่เราใส่อาวุธประเภทหอกเนาะก็จะบวก Ignore Def นะครับแล้วก็ Ignore M Def นะครับแล้วก็ Pen นะครับแล้วก็มี Overband นะครับอันนี้คือสำคัญสุดเลยนะครับ Overband นี่จำเป็นต้องอัพที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า Overband มันคือ skill หลักของสายนี้เลยนะครับมันเป็น skill ที่จะเป็น boost damage ให้กับ Instant Slash ได้นะครับแล้วก็ที่เหลือเพื่อนๆก็แบ่งไปอัพก็ได้นะ Pattern Chant ก็อัพได้นะครับนะ Inspiration ก็อัพได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill ขั้น master แน่นอนนะครับ เราต้องอัพทุกอันอยู่แล้วเนาะต้องอัพให้เต็มอยู่แล้วนะครับ Instant Slash เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ใช้ damage จาก Overband นะ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีการใช้ก็จะแบบมีโปรวง provoke นิดหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ไปลองเอ่อไล่ระดับความสำคัญกันได้ แต่ว่าสำคัญจริงๆ คือก็ต้องอัพทุก skill นะครับ ถ้าจะเล่นสายตัวละครสายนี้นะนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูทางด้าน rune กันก่อน ตัวละครเนี้ยนะครับสายนี้ดีกว่าต้องใช้คำว่าสายนี้เนี่ยจริงๆ เราจะใช้ rune กันไม่เยอะนะครับ พวกอาหารเนี่ยเรากดหมดเท่าที่เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคือตัว rune เนี่ยจริง ๆ มันมีไม่เยอะมากนะครับ ไม่เยอะจริงๆนะครับ น้อยมากถ้าเราเทียบกับวิโกสหรือว่าตัวละคร hunter อะไรเงี้ยผมว่าตัวละครสายเนี้ยน่าจะน้อยกว่าด้วยซ้ำถ้าเราเปรียบเทียบจากตัวเนี่ยค่า rune ที่มีตัวเฟืองที่มีเนี่ยคุณดูค่าที่ยังเหลืออยู่ คือใช้ไปน้อยมากนะครับ ใช้ไปน้อยมากจริงๆ นี่คือยังอัพไม่หมด แล้วก็ยังไม่ได้แบบมานั่งเก็บอัพพวกระหว่างทางพวกนี้ด้วยนะนะครับก็ยังอัพได้อีก แต่ว่าถ้าจะเอาตัวสำคัญสำคัญเลยนะ ถ้าเอาที่สำคัญที่สุดก็ต้องเป็น Overband นะครับ ถูกต้อง เพราะว่า Overband เนี่ยมันคือ skill ที่เอ่อ skill หลักที่ใช้ในการทำ damage ของเราใช่ไหมซึ่ง rune Overband เนี่ยก็จะเป็น rune ที่ใช้ในการ boost damage ของ Overband ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีด้วยกันประมาณเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจุดด้วยกันนะครับ ก็จะ boost damage ได้พอสมควรนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ rune ถัดมาที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างสำคัญเหมือนกันก็คือ Retribution อันนี้ก็อัพได้นะครับนี่ Retribution นะครับก็เป็นการเพิ่ม damage นะครับ ซึ่งก็ได้สูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไหมเมื่อกี้เท่าที่เราอัพอัพตัวตัว rune ขึ้นไปนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ประมาณราวๆนั้นนะครับนี่นะครับก็พวกนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมานะครับที่จำเป็นเหมือนกันนะก็คือ ignore def นะครับนี่ ignore def พวกนี้นะครับเนี่ยได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์พวกนี้ผมว่ามันก็มีผลกับ damage เหมือนกัน เพราะ ignore def เนี่ยมันมีผลต่อการใช้ skill ตรงๆอยู่แล้วนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า skill ของ Overband หรือว่า Instant Slash ของเราเนี่ย มันจะส่งผลผ่านตัว ignore def ด้วย magic attack ด้วย attack ด้วยนะครับ คือค่าทั้งหมดที่แบบเป็นเป็นตัว damage อ่ะค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับเอ่อเมื่อกี้เรา Overband ไปแล้วนะครับ เราไปในส่วนของ Retribution ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ พอๆกันนะครับ ไม่ไม่พอๆกันหรอกต้องใช้คำว่าไม่มีก็ก็ได้แต่มีไว้ก็ดีนะครับ ใช้คำนี้ดีกว่านะครับ มันก็คือเจ้าตัว rune ตัวเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ inspiration ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะทำให้ตัว inspiration เนี่ยมี damage เพิ่มขึ้นก็คือเป็น buff inspiration อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว rune สำคัญสำคัญตัว rune ที่ตัวละครเนี้ยอัพมีแค่นี้เลยนะครับ ที่เหลือเพื่อนๆอาจจะไปแบ่งไปอัพส่วนอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเฟืองเราถ้าเฟืองเราเหลือแล้วเราแบบไม่ได้อยากเอาไปทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมครับแล้วก็อย่างเช่นแบบเนี้ย strength ตรงเนี้ยอัพยี่สิบ เพื่อนๆก็อัพได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยระหว่างทางเนี่ย VIT พวกเนี้ยก็อัพได้หมดเลยนะครับพวกแอททง attack ระหว่างทางคือ อย่างที่บอกว่าไอ้พวกพวกเนี้ยนะครับเนี่ย VIT เวิร์ดพวกนี้นะครับอัพได้ทั้งหมดนะครับ เราจะไปอัพ Endure ก็ได้นะไอ้พวก skill ที่แบบว่าเอ่อทำให้ Endure กดแล้วต่อ ยื้อชีวิตได้นานขึ้นนิดนึงก็คือนี่นะครับเห็นปะเนี่ยเราจะเอาเฟืองที่เหลือไปอัพ Endure ก็ได้นะครับที่ทำให้บล็อกได้ไม่จำกัดแบบนี้ก็อัพได้เหมือนกันนะครับหรืออย่างที่บอกว่าเราจะไปแบบอัพพวกเศษๆเล็กๆย่อยๆแบบพวก strength พวก Vit พวกอะไรเงี้ยนะครับพวก Int พวกนี้ก็ได้นะครับพวกนี้ได้เลยไม่มีปัญหานะครับเฟืองมันใช้น้อยมากๆจริงๆใช้แบบไม่กี่อันเลยนะครับที่สำคัญสำคัญคือเท่าที่ผมให้ดูเนี่ยเห็นปะผมไม่ได้แบบไปอัพ rune อะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษเลยนะครับทีนี้อุปกรณ์สวมใส่นะครับในช่วงต้นนะถ้าแบบเรากำลังเพิ่งสวิชตัวละครมาหรือเพิ่งลองแบบย้ายสายมาเนี่ยจริงๆในช่วงแรกมันสามารถใช้อุปกรณ์จาก dungeon ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกอาชีพสามารถทำได้เนาะเพราะว่าพวกอุปกรณ์ดันพวกอะไรเงี้ยหอกดันเนี่ยมันมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับต้นเกมเนาะเราอยู่ในช่วงที่แบบเรากำลังแบบปั้นตัวกำลังทำของเงี้ยไอ้พวกของพวกเนี้ย ใช้ไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับไอ้พวกแบบ Magic Attack Physics Attack เบื้องต้นพื้นฐานอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับใช้ได้ทุกอันนะครับใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเราเริ่มมีงบเราเริ่มทำของแนะนำให้ทำนะครับไล่ลงมาเป็นอาจจะเป็นอาวุธนะครับหอกแล้วก็เสื้อนะครับสามอย่างนี้คือสามอย่างที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ไล่มาอาจจะเป็นแบบพวกประดับนะครับหรือจะเป็นผ้าคลุมนะครับหรือรองเท้าพวกนี้ก็แล้วแต่ระดับความสำคัญที่เพื่อนๆเรียงกันนะครับตัวละครนี้นะครับหอกนะแน่นอนเป็นหอกปลานะครับปลาดาวเนาะบวกสิบสองนะครับซึ่งก็จะเป็นหอกที่ตรงสายตรงๆเลยก็คือเพิ่ม overband damage นะครับแล้วก็การ์ดที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ์ดมิโนทัสนะครับหรือว่าการ์ดวัวกับการ์ดเดรกดาวนะครับซึ่งก็ตีทุกขนาดร้อยเปอร์แล้วก็บวก attack นะครับตรงๆเลยนะครับก็ตอนนี้ใส่ไปประมาณนี้นะครับส่วนนะครับโล่นะครับใส่เป็นโล่นากาเนาะนะครับบวกสิบห้านะครับเอ่อก่อนอันนี้อันนี้น่าจะเพิ่งทำเสร็จเมื่อวันสองวันนี้เองเนาะนะครับก่อนหน้านี้ที่ใส่แบบแบกในดันก็จะเป็นบวกสิบสองนะครับแต่ว่าโล่ตัวนี้ก็จะแบบบวกพลังเวทแปดเปอร์นะแล้วก็มีเอ่อทำ combo กับตัว Spearfish นะครับตัวตัวหอกได้ด้วยนะครับก็จะเพิ่ม damage overband ให้อีกนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราอัพอยู่ที่เลเวลแปดเนาะก็จะมีบวก damage ของ overband เข้าไปอีกนะครับแต่ว่า ตัวโล่เนี้ยมันบวกทั้ง Magic Attack แล้วก็ Attack เห็นป่ะก็คือได้ stat ทั้งสองทางเลยแต่ตัวเนี้ยยังไม่ได้เจาะนะครับยังไม่ได้เจาะรูยังไม่ได้ใส่การ์ดนะก็ใส่เป็นแบบโล่เปล่าๆแบบนี้เลยส่วนเสื้อนะครับบวกสิบห้านะนะครับเป็นเสื้อดาวเหมือนกันนะอัพอัพ อัพเป็นดาวมาแล้วนะซึ่งเสื้อตัวนี้นะครับเราใส่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีแบบ Attack กับ Magic Attack บวกมาเหมือนกันทั้งคู่นะครับแล้วก็เพิ่ม damage overband ตรงๆเลยก็คือเป็นตัวเสื้อที่ทำมาเพื่อสายดีโดยเฉพาะส่วนการ์ดที่ใส่ก็จะใส่เป็นมูนักดาวนะครับเพราะว่าเราต้องการค่า Ignore Def นะครับก็จะช่วยให้เราตีแรงขึ้นตรงๆไปเลยนะครับในส่วนนี้นะครับผ้าคลุมนะครับเราจะใส่เป็นผ้าคลุมเอ่อ Ancient เนาะนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีบวก stat Ignore Def เหมือนกันนะครับเห็นไหมนะครับแล้วก็ซึ่งตัวนี้เห็นปะนะครับนอกเหนือจากตัว stat ตรงๆ เลื่อนขั้นก็ได้ Ignore Def ด้วยนะครับส่วนการ์ดที่ใส่เนาะก็จะใส่เป็นการ์ดดูลาฮานนะครับเพราะว่าได้ damage overband สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองส่วนรองเท้านะครับเป็นรองเท้า rune นะครับก็โจมตีกายภาพโจมตีเวท สามเปอร์เซ็นต์ได้ตรงๆทั้งคู่เพราะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ overband หรือว่า Instant Slash เนี่ยเป็นสายตัวละครที่เราใช้ทั้ง Magic Attack แล้วก็ Attack ต้นนั่นเองนะครับซึ่งนะครับตัวนี้ใส่การ์ดเป็น Ferrous นะนะครับบวก Max เอช พี สิบเปอร์นะครับ ส่วนเอ่อประดับนะครับใส่เป็นโอลินโกลบนะครับหนึ่งข้างนะเป็นบวก Dex กับ Magic Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งอันนี้นะครับจะใส่การ์ดเป็นซิปเปอร์แบร์ส่วนอีกข้างนึงจะใส่เป็นประดับนะครับของประดับ dungeon เนาะนะครับอันนี้ก็จะบวก Ignore Def กับ Strength แล้วก็ Attack นะครับโดยการ์ดก็จะใส่เป็นตัวอ๋อซิปเปอร์แบร์เหมือนกันนะครับหมวกนะครับใส่เป็นหมวกหมีนะครับหมวกที่เพิ่งเข้ามาใน patch นี้เลยนะครับก็จะเป็นหมวกที่เอาไว้เสริม damage เอ็ม วี พี เนาะส่วนการ์ดเนี่ยจะใส่เป็นการ์ดบาทนะครับ ก็จะเพิ่ม skill damage แล้วก็เพิ่ม attribute นะครับจะจัดทั้งหมด ห้า นะ แล้วก็หน้ากากนะครับแน่นอนนะใส่เป็นตัวหน้ากาก Scream นะครับ แล้วก็อ๋อส่วนปากก็จะเป็นลูกมังกรนะครับที่เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับบวก damage สี่เปอร์ส่วนประดับหลังนะครับก็จะใส่เป็นดาบดาวเนาะนะครับอันนี้ก็จะบวก pen ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนหางตอนนี้ใส่เป็นหางตัวเนี้ยครับซึ่งจะบวกในส่วนของ Ignore Def นะครับกับ Attack นะครับประมาณนี้ส่วนการ์ดเนี่ยก็จะมีแบบพวกการ์ดธาตุนะครับการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้สลับได้ไม่มีปัญหานะครับพวกการ์ดเสื้อที่แบบเปลี่ยนธงเปลี่ยนธาตุเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับก็ใส่ได้นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลอง test damage กันให้ดูนิดนึงนะครับว่าตัวละครนี้ damage นะครับตีหุ่นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งเราจะลอง test หุ่นแบบ ต่อปกติก่อนแล้วกันนะครับแบบเนี่ยไม่มีธาตุแบบหุ่นปกติเลยนะ เนี่ยโอแบนหนึ่งฮิตนะครับผมต้องปิดสัตว์ไหมเอาใหม่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ไม่ได้กด buff ไม่ได้กดเลยเลยนะครับนี่ผมเปิดเสียงผิดจอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ damage กันนิดนึงนะครับเนี่ยประมาณล้านหกไหมเมื่อกี้หนึ่งฮิตคือผมไม่อยากกดปิดจ้างเจ้าเหมียวนะเสียดายตังค์นะครับ <laughs> เนี่ยเห็นว่า damage ประมาณล้านหกนะครับไม่ได้กดแพ้ธาตุไม่ได้กดเอ่อ ตีแบบว่าตีธาตุไม่ได้กดแพ้ธาตุเลยเลยนะครับถ้ากดแพ้ธาตุอ่ะสักตัวหนึ่งแล้วกันสมมติว่าเราเป็น monster ธาตุดินนะครับเรากดธาตุไฟนะครับ ตีเข้าไปหนึ่งโจ๊ะ เมื่อกี้กดยังกดอ่ะปุ๊บ เห็นปะสองล้านเจ็ดนะครับโดยประมาณนะ ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับตัว damage เนี่ยสองล้านเจ็ดหรือถ้าแบบไปตีพวกบอสละกันทรงพลังเนาะอันน่ะทานายากนะครับ กดเข้าไปปุ๊บก็ปุ๊บ นี่ประมาณสองแสนกว่านะครับ เนี่ยสองแสนหนึ่งสองแสนสองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเรายังไม่ได้กดอาหารหรือว่ายังไม่ได้แบบว่า full buff เพิ่มเติมนะครับแต่โดยพื้นฐานก็ประมาณนี้นะครับ ลองกระโดดเข้าไปสองแสนกว่าถ้าเป็นพวกบอสที่แบบไม่ได้ยากมากหรือว่าเดี๋ยวทานาง่ายนะครับก็ โจะเข้าไปนะครับสองแสนเจ็ดนะครับ ประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าพวก buff พวกนี้เราชนกงชนแก้วมันก็น่าจะแบบเห็นผลที่ชัดกว่าเนาะ นะครับอ่ะเรากลับมาเป็น monster แพ้ธาตุนะครับ ปุ๊บเนี่ยสองล้านเจ็ดนะครับประมาณนี้ซึ่ง skill มัน cooldown ไวนะมันก็จะแบบว่าทำ damage ได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับตัวละครนี้ก็ผมว่าก็น่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับทั้งอุปกรณ์สวมใส่ทั้งในส่วนของ skill นะครับแล้วก็ในส่วนของ status นะครับ ประมาณนี้นะ stat รวมตัวละครก็ตอนนี้นะก็อยู่ที่แบบประมาณ เนี่ย Attack สอง หกพันสอง Magic Attack สามพันสาม นะครับ ส่วนค่า Ignore Def นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ต้องทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Magic Attack ก็ ห้าสิบสาม เปอร์ แล้วก็ Attack อยู่ที่ ห้าสิบหก เปอร์นะครับ ตัวละครยังบิวเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้คงแบบไม่ได้รีบแล้ว ก็คงแบบทยอยทยอยทำแบบเรื่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอ๋อมันไม่ไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าเราแบบไม่ได้กะจะไปสุดในแบบในทุกเวขนาดนั้น แต่ว่าก็น่าจะช่วยแบบแบกคนในกิลด์ทำคอนเทนต์ได้เยอะนะครับ คลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดี สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ